ไลฟ์แล้วไม่มีคนดูจะไลฟ์หาสิแตกหยังวสันวาบุเจ้าขาหลังจากพอวี่ได้ตอบนะฮะสำหรับคนที่เขามาตี เขามาว่าเป็นหยังคือไลฟ์สดแต่กับน้องคอปเตอร์เละแท้คือบ่ไลฟ์กับผู้อื่นแน่วสันหมู่เจ้านะฮะบางคนก็บ่เข้าใจเนาะบางท่านบางคนศิลปิน เพิ่นก็บ่ได้มีเวลาว่าง อยากพักผ่อนบางคนก็บ่อยากออกกล้องออกไลฟ์เนาะอืมอายกล้องแน่ก็ว่ากันไป และอีกอย่างหนึ่งพอว่า เอามานั่งไลฟ์สดนำมานั่งเว้านะฮะ ไม่มีคนดูบ่มีคนมาเบิ่งหนนะหมู่เจ้าขาก็มีก็เล็กๆน้อยๆเนาะเพิ่นก็เลยว่าสิเอามาไล่หาสิแตกหยัง <laughs> เนาะหมู่เจ้าขาเออ อันนี้ก็เป็นมุมมองที่น่าคิดนะฮะกับสำหรับศิลปินเนาะบ่ได้หมายถึงกับศิลปินของคุณพ่อผู้เดียวเนาะศิลปินหลายท่านหลายวงหลายคณะอยู่หมู่เจ้าขาที่ได้ ได้รู้จักได้คุยกับหัวหน้าวงหลาย ๆ ท่านเนาะอืมเพิ่นว่าอ่าบางท่านบางคนศิลปินก็บ่รู้จักกันเล่นโซเชียลบ่รู้จักการสร้างตัวตนนะฮะการสร้างตัวตนน่ะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะให้คนเจอหน้าเราบ่อยๆ เขาสิได้จำหน้าได้คืออีสมหญิงนี่มุเจ้า <laughs> นะฮะเขาเห็นหน้าปุ๊บเขารู้เลย อีสมหญิงหน้าเขียว อีสมหญิงหน้าแหล่นี่จังสิมุเจ้าขานะฮะอืมฝากน้องๆศิลปินนะฮะต้องขยันเด้อเฮ็ดสร้างขึ้นทำขึ้นมีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดนะให้แม่แม่ๆแฟนคลับ FC ได้เห็นความน่ารัก ได้ยิ้ม ได้หัวหมู่เจ้าขาอ่าส่วนมากก็สิโลกแต่อันบักวับวับแวมแวมนู่นนี่นั่นแหละอ่าผู้เฒ่าผู้โถนะฮะคนที่มีอายุแล้วเพิ่นบ่มักดอกนะฮะแต่ว่าสมหญิงมักค่ะ <laughs> เฮ็ดโลดวับวับแวมแวมมันท้ายเหลือแต่ ส่งน่งส่งในอย่างสีเนาะได้เบิร์ดค่ะ รับจบค่ะ <laughs> นั่นล่ะนะฮะเฮ็ดอ่าสร้างขึ้นมานะฮะอยู่ในวงเฮานะอืมหลายแท้หมู่พวกสร้างขึ้นมาคอนเทนต์นู่นนี่นั่นเต้นฟ้อนลำเนาะแล้วก็เห็นกงเห็นคลิปมีอีหยังอัปเดตงานเจ้าของมือนี่เจ้าของไปเล่นไสมันต้องขยันเด้มันถึงจะสำเร็จ มันถึงจะมีคนรู้จักเยอะ เรามีคนรู้จักเยอะเฮากับมี FC เพิ่ม มีคนรู้จักวันนี้หนึ่งคนก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งคน พรุ่งนี้มีอีกหนึ่งคนก็ได้เพิ่มหนึ่งคนมูเจ้าขา ฝากไว้นำนะคะ ที่สำคัญแม่แม่ FC ก็เช่นกัน น้อยเห็นคลิปน้องๆ เห็นคลิปศิลปินของเจ้าของน่ะ ชื่นชอบผู้ใดก็ให้กดไลค์ให้กดแชร์ให้กำลังใจเขาค่ะ นะเออเฮากดแชร์ไปลูกเต้าป้องไปเพื่อนฝูงเฮาอยู่ในหมู่ในเฟซในเฟิร์สนั่นอืมในสายก็ตามที่เนาะเขาก็สิได้เห็นเพิ่ม เขาก็สิได้รู้จักเขาก็สิได้มาฮักศิลปินนำเฮามาฮักศิลปินนำเฮามีข้อดีอีหยังคันเขามาฮักนำเฮาปฏิว่า เอาก็มีข้อดีสตัวบัดห้าเขามักนำเฮาเขาขี่รถไป เจ้าก็ได้อาศัยรถขี่ไปนำเขาตัวรถเจ้าของก็บ่ได้ไปจะบ่ได้เปลืองน้ำมัน อีหลีเด้ ลองคิดพิจารณาเบิ่งมันสิแม่นความหนูบ่ <laughs> โอ้ย สมหญิงกะขี้ถี่มักม่วนก็เลยคิดแนวนั้นคือใดบุ <laughs> ฝากด้วยนำนะคะ น้องๆศิลปิน สำหรับผู้ใดที่เฮ็ดอยู่ก็ขอชื่นชม สำหรับผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดก็ขยันเข้าไว้เนาะ สมหญิงนี่บ่มีอีหยังเลย ไม่มีความสามารถอะไรเลย หนูก็เว้าวับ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 นะฮะ ช่วงหลังๆนี่ ไปไสมาไสก็มีคนรู้จัก มีคนเข้ามาทักหมู่เจ้าขา แม่นยายสมหญิงบ่ แม่นเอื้อยสมหญิงบ่ แม่นบ่ซั่นน่ะ นั่นแหละนะฮะ การสร้างตัวตนของเรามันมีผลดีอย่างนั้นเด้อ สำหรับน้องๆพี่ๆนะฮะ อยู่ในวงหมอลำ อยู่ในไสก็ตามที่มีความสามารถสู่อันสู่อย่าง เฮ็ดเอาสร้างขึ้นนะคะ ร้องเพลงหั่นน่ะ ร้องเอา ร้องม่วน ร้องขี้ร้ายแน่ ร้องความขี้แน่ ร้องเพี้ยนแน่ ปะปนกันไป ให้เขาเจ้ายิ้ม ให้เขาเจ้าหัวซั่นตั๊วเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นว่าสิไปแต่งไปหยังเด้อนะคะ ก็เป็นการเล่าให้ฟัง แล้วก็เปรียบเทียบให้ฟัง แนะนำจ้า ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ด ผู้ใดบ่อยากเฮ็ดก็บ่เฮ็ด ผู้ใดว่าดีก็เฮ็ดตาม ผู้ใดว่าบ่ดีก็โยนถิ่มเข้าป่า เออ บ่อยากไปเสนอ เสนอกหมู่เจ้าดอก <laughs> อีหยังเสนอเด้อ เสนอหน้าบ่สิว่า <laughs> นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังเด้อค่ะเด้อ